มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยข่าวนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพลเมืองดีที่ดูข่าวนี่แหละแล้วก็มีการแจ้งเบาะแสจนตามไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ข่าวนี้สนามข่าวเจ็ดสีเราก็มีการนำเสนอเหมือนกันคุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปฉกเงินตู้บริจาคในวัดที่นครปฐมได้ไป ห้าหมื่น กว่าบาทจำได้ไหมในที่สุดนี่จับได้แล้วนะโฉมหน้าโจรแสบนายอมรเทพอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะถูกตำรวจสามหน่วยงานสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ดบุกเข้าจับคุมขณะที่นายอมรเทพนี่พักผ่อนสบายใจเลยอยู่ในบ้านพักที่นนทบุรีแล้วก็มีของกลางที่ตรวจยึดได้เนี่ยเงินสด สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทชุดที่สวมใส่วันก่อเหตุรถมอเตอร์ไซค์คันที่ขี่ไปก่อเหตุแล้วก็ไปเกิดขึ้นเนี่ยในพื้นที่วัดดอนขนาที่ตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐม ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ที่มาของการจับกลุ่มนะคะก็คือหลังจากเจ้าหน้าที่วัดดอนขนาดเนี่ยพบว่าตู้รับบริจาคภายในวัดถูกงัดแงะเงินที่ชาวพุทธก็ทำบุญไว้หายเกลี้ยงเลยเลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังนี่เห็นนายอมรเทพขี่รถจักรยานยนต์มามาที่วัดสองรอบมาก่อนตอนเช้าเก้าโมงเช้าของยี่สิบเจ็ดกันยายนก็งัดงงงัดแงะแต่ตอนนั้นมีคนอยู่ก็เลยหยุดหยุดแล้วก็ขี่รถออกไปกลับไปอีกทีนึงสามทุ่มวันเดียวกันคราวนี้สบายเลยมันดึกแล้วไงคนไม่มีก็เนี่ยแหละค่ะความมืดไม่ใช่อุปสรรคก็ลงมืองัดตู้บริจาคต่อคราวนี้
อืม
ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะที่ได้ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่วัดก็เลยเอาภาพนี้ไปเป็นหลักฐานแล้วไปแจ้งความ
อืมเรานำเสนอไปเหมือนกันข่าวนี้ในเจ็ดวันเจ็ดอย่างก็ทำให้คุณผู้ชมจำได้นะบอกเอ้ยนายอมรเทพคุ้นๆเหมือนเห็นในข่าวคนร้ายนี่นะก็เลยทำหน้าที่พลเมืองดีนะคะโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนำไปสู่การออกหมายจับและนี่แหละจับกุมตัวได้เขารับสารภาพนะแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเคยก่อเหตุงัดตู้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่อำเภอพุทธมณฑลเคยงัดตู้บริจาคหลายวัดด้วยและประวัตินี่คดีอาญาทั้งลักทรัพย์เสพยารวมสามหมายด้วยกันนะคะจับได้เรียบร้อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ